ห้องลับหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมจ้า
พร้อมมันแม่
อันนี้เป็นร้านบาร์ของคุณแม่ของฉันนะ ร้านเนี้ยตอนแรกอะลูกค้าจองไว้ตั้ง 80 คน แต่ว่าพอดีคือเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกันอะฉันก็เลยบอกว่าเออฉันชอบเป็น private ไปก่อนนะ เป็น private ก่อน สวัสดีค่ะ คุณน้าปีเตอร์ สวัสดีค่ะ พี่สตาร์ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอเค นี่ แกรีบๆมา ปะปะปะ ปะพร้อมยังเนี่ย
พร้อมแล้ว
อุ้ย
แกเดินเร็วหน่อยได้ปะ
อ๋อแกก็อย่ามาเบียดสิ เดี๋ยวฉันใส่รหัสก่อนนะ พวกแกหลับตาก่อนนะ
โอเคจ้า
จ้า
จ้า
โอเคโจ
มากแม่ขอดู
เฮ้ยใส่รหัสดีกว่า นี่ฉันจับมือนะ เข้ามาเข้ามา
นี่แสงอะไรอะแก
ลืมตา เอ้ย ฉันลืมพาพวกแกไปนั่ง ไปนั่งไปนั่งไป เอ้ยฉันต้องนั่งกับ bestie ของฉัน พวกแกนั่ง bestie ของตัวเอง
ว้าว มันสวยจัง ว้าว สวยมาก
ปังมากแม่
เออ
ขอเรียกพี่ดีเจแป๊บนึงนะ แกว่าปะเกี้ยมอีรวยมาก
กูว่าเหมือนกันนะเนี่ย ก็ว่านะแก
หมีเกียวพูดคำว่าก้อนะคะ พี่ดีเจเข้ามาเลยค่ะพี่ดีเจแกพี่ดีเจมาละ ฉันปิดไฟกันนะมันส่องตา จะปิดหรือเปิด
ปิด ปิดจ้า
เปิด ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเคงั้นปิดก่อน เอออย่างฉันเอาหาของดีกว่า นี่แกมาหาอาหารกินกันก่อนเร็ว
โอเคจ้ามาแล้วค่ะมาร์คแม่ แกฉันจะเลือกก่อนได้ปะ
แกจะเลือกก่อนเหรอ เชิญเชิญ หยิบจานไปเลยนะแก
อันนึงฉันจะเอาอย่างอื่น ฉันจะดูก่อน ไม่เอากล้วยไม่เอา ฉันจะเอาแบบว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีไหมอ่ะแก
อะไรเนี่ย แม่เอามาซ่อนอีกแล้วนะสิ อ๋อ รหัส ขอดูหน่อยดิไม่ได้หรอก อุ้ยฉันชอบกินช็อกมิ้นท์มาก
แกหยิบไปเลย ฉันจะรอสตรอเบอรี่ฉัน
ไอติมช็อกมิ้นท์ฝีมือของคุณพ่ออร่อยเหมือนเดิมเลย สตรอเบอรี่แกมาแล้วอะ
อ๋อขอบคุณแก ฉันจะลองกินดู
ฉันก็ขอกินเหมือนกัน โห
อร่อยมากแก
อร่อยเวอร์ อุ๊ย ฉันอยากกินบลูเบอรี่อะ ปังมาก
ปังมากแม่ คุณพ่อเธอทำดีมาก ปังมากยายแม่
ขอแยกเปิดไฟนะครับสาวๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
หุยไอติมวานิลาสุดโปรด เปิดไฟ เย้ นี่แกเรียงเป็นแถวนะที่เราซ้อมมา
ได้ก็แล้ว ฉันอยู่ข้างหน้า
เย้
The reason Mary Friday
แกมานั่งกัน
นี่แสบตา แกฉันแสบตาพอ
ก็ได้
ปิด
เอาเป็นโหมดไหนดี เอาโหมดนี้ เอามันก็ดึกแล้วนี่ เคแกมันดึกแล้วอะตอนนี้3
แก
ทุ่มแล้ว ไม่เป็นไร เล่นเกมกัน ฉันจะแข่งกับแกนะอีหมี่เกี๊ยว
โอเค
อีตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่นะ โอ้ เอ้ย ร้านยังไม่ปิดนี่ เล่นเล่นเล่น
เล่นเล่น แกโดนแน่แก โดนแน่
ฉันยังไม่โดนฉันหนีก่อน
เน่ฉันหนีไปหาเธอเลยอุ้ย
ร้านปิดแล้วว่า ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย